นะครับ มาดูนะฮะ MU-X คันนี้นะครับเป็นตัว Active สีขาวมุกนะครับพร้อมล้อ TE นะฮะ นานๆจะเห็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ ยางจะเป็นเลนโซ่นะครับ D1 SP นะครับ 265 60 18นะฮะ อันนี้ก็มีนะฮะติดฟิล์มนะครับคิ้วกันสาดแล้วก็ scuff plate นะฮะกันรอยขอบประตูนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันนะครับ คุมโทนนะฮะ ขาวดำนะครับ ก็ล้อเข้ากับกระจังหน้าเลยนะครับสีดำเงานะครับ เป็นตัวเริ่มต้นที่เรียบง่ายนะครับ แต่งคุมโทนก็ นะครับขาวดำนะฮะ ค่ะเดี๋ยวพาดูรอบคันนะครับ นี่นะฮะเดิมๆหมดเลยนะครับด้านในนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ นี่ก็พับเบาะเรียบนะครับ ถ้าจะพับเบาะดึงสลัก แล้วก็ดันลงไปได้เลยนะครับพับเรียบเลยนะครับตัวนี้ ที่สองนะครับ เป็นบุผ้านะครับ เบาะก็จะมีนะฮะ ISOFIX นะครับสองฝั่งเลยนะครับใส่คาร์ซีทได้สองฝั่งเลยนะครับ ก็ตบลงนะฮะ ยกขึ้นได้เลยนะครับ สองฝั่งเลย40 60นะครับ ตรงกลางมีพนักพิงแขนนะฮะ แล้วก็วางแก้วได้นะครับ เดินออกมา ครับ แล้วก็มีช่อง เสียบนะครับอะแดปเตอร์12 โวลต์นะครับ มีที่ปรับ นะฮะแอร์นะครับแอร์แถว2แถว3นะครับปรับลูกบิดตรงนี้นะครับ สวิตช์แผงประตูนะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับปรับมุมมองไฟฟ้านะครับสองฝั่งนะครับ มีปรับไฟนะครับ ปรับตัวโคมโปรเจคเตอร์นะฮะแล้วก็แอร์หลังนะฮะ แอร์หลังแถว2แถว3นะครับมีคอยเย็นแยกอยู่ด้านหลังสุดนะครับ หน้าจอนะครับ ก็จะบอกเกียร์นะครับ ODO ไมล์รวมนะฮะบอกทริปต่างๆนะครับ ค่าเฉลี่ยทริป กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับ คุมหน้าจอทั้งหมดได้เลยนะครับPRND ก็มีบอกนะฮะ D ก็ manual mode นะครับ ได้ถึง 6 เกียร์นะฮะ ถ้าปรับกดไปเนี่ยฮะ เตือนก็คือนะฮะยังรถยังไม่ได้วิ่งนะครับ ไม่ได้รอบที่เหมาะสมกับเกียร์นะครับ มันก็จะไม่เปลี่ยนให้ นะฮะ ดันนะฮะ manual mode นะครับ ซ้ายขวา ดันมาด้านขวาก็ manual mode นะครับ บวกลบ บวกลบนะครับ ดันกลับได้เลยนะครับ มีปุ่มนะฮะ idling stop นะครับ ตัวนี้กดไปก็นะฮะหน้า idling stop ตัวนี้ขึ้นมานะครับ นี่ออกตรงนี้นะฮะ parking sensor นะครับเบรกไฟฟ้าดึงขึ้นได้เลย ติดแล้วก็จะมีนะครับตัว P ตรงนี้นะครับ ตัว P ตรงนี้ นะฮะต่อมานะฮะเบรกโฮ กดค้าง2วิปุ่มตรงนี้ กดค้าง2วิประมาณนี้ นี่ฮะมันจะขึ้น A ตรงนี้นะครับ ตรงข้างเกียร์ P นะฮะออโต้โฮนะครับ แอร์ก็ปรับ manual ปกติเลยนะฮะ วิทยุ2ดินนะครับ มีบลูทูธนะฮะ ถ้าเสียบกับ iPhone ก็สามารถสั่งงาน Siri ตรงนี้ได้นะฮะ ครับตรงนี้นะฮะใส่ USB นะครับ เกียร์ด้านบนนะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็ ตัวเสียบกุญแจเพื่อปิดถุงลมนิรภัยนะฮะอันนี้อยู่ตำแหน่ง on อยู่นะครับ ก็ขึ้นตรงนี้ on นะครับ ถ้าเราเสียบไปที่ off ตรงนี้ก็จะเป็น off นะฮะบิด นะฮะเพื่อปิดถุงลมเวลาเอา คาร์ซีทไว้ด้านนี้ ฝั่งนี้ นะฮะ นี่ภายในเดิมๆเลยยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ ก็จะมีชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินให้นะครับ ตัวนี้ ขอบคุณครับ